ถึงคิวสื่อตีข่าว YG Entertainment หุ้นตก ชี้คุยเรื่องสัญญาไม่ชัดเจนกับลิซ่า Blackpink ตอกชาวเน็ตเกาหลีใหญ่ลิซ่าไม่สำคัญ สวัสดีเพื่อนๆชาวบรีนทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสัญญาของน้องลิซ่า Blackpink กับทาง YG กันสักนิดนึง ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ทางสื่อเกาหลีได้ลงข่าวบอกว่า ในเรื่องการต่อสัญญาของสมาชิก Blackpink ราบรื่นไปด้วยดี แต่ทางล่าสุดนะคะ ทางหุ้น YG Entertainment ได้ลดลงฮวบเพราะอะไรค่ะ ก็เกิดจากการเจรจาการต่อสัญญาของน้องลิซ่าแห่ง Blackpink ค่ะ สาวน้อยคนไทยของเรายังไม่สามารถตกลงในเรื่องการต่อสัญญากับทาง YG ได้ ยังไม่ชัดเจนยังไม่เคลียร์ค่ะ ในขณะที่การต่อสัญญาของสมาชิก สาม คนนะคะ คือเจนนี่ พี่จีซูและน้องโรเซ่ค่ะ ในเรื่องการต่อสัญญาราบรื่นไปด้วยดี แล้วทางหุ้น YG ลดลงฮวบนะคะ ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อย โคเรียวอนนั่นเองค่ะ โดยสมาชิก Blackpink นะคะ เดบิวต์ในเดือนสิงหาคมในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ สัญญา เจ็ด ปีก็จะสิ้นอายุในเดือนสิงหาคมที่ถึงนี้ค่ะ รวมถึงการสิ้นสุด World Tour Born Pink รอบ encore ด้วยเช่นกัน ทำสื่อเกาหลีและทั่วโลกค่ะ ต่างก็ตีข่าวนี้กันหนักมากนะคะ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ทางแฟนๆ รวมถึงสื่อนะคะ ก็อยากรู้ว่าลิซ่าและ YG จะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ ซึ่งหุ้นของ YG นี้ต่างก็ดิ่งลงเรื่อยๆนะคะ ตามสื่อลงข่าวนะคะ ในวันที่ สิบสอง YG Entertainment หุ้นลดลงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปัญหาจากความไม่แน่นอนในการต่อสัญญากับลิซ่า เนื่องจากหุ้นของ YG ลดลงอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม บริษัทหลักทรัพย์ซัมซุงได้ตัดสินใจให้ YG จำเป็นต้องแก้ไขกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสัญญาของลิซ่า มีความเห็นต้องระมัดระวังในอุตสาหกรรม เคป๊อป ในเรื่องการต่อสัญญาจำเป็นและต้องยืนยัน ต่างก็ลงข่าวนะคะ เกี่ยวกับหุ้นของ YG Entertainment ต่างดิ่งลง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องการต่อสัญญาที่ไม่ชัดเจนของลิซ่า Blackpink สาวน้อยคนไทยของเรานั่นเองค่ะ กับความหุ้นของ YG ดิ่งลงแบบนี้นะคะ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ค่ะ ทางชาวเน็ตเกาหลีใต้ อนุรักษ์นิยมและสังคมนิยมนะคะ ยายบอกว่าลิซ่า Blackpink ไม่จำเป็นต่อวงนะคะ ชี้ยังให้ YG Entertainment มีสมาชิกเพียง สาม คนน้องลิซ่าดังระดับโลกแบบนี้ค่ะ คือเป็นที่ต้องการของค่ายดังระดับโลกนะคะ ไปที่ไหนสั่นสะเทือนถึงนั่น ก็เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ ก็คือเหลือระยะเวลาเพียง ยี่สิบ กว่าวันเท่านั้นค่ะ ว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาเราก็มารอดูกันต่อไป เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ